ทำไมวิชาประวัติศาสตร์ถึงกลายเป็นจำเลยของสังคมว่าเด็กเบื่อวิชาประวัติศาสตร์มากเรียนเท่าไหร่ก็ให้แต่ท่องจำใช่ไหมแล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ก็เป็นจำเลยของคนอีกกลุ่มนึงที่บอกว่าเนี่ยเรายังสอนประวัติศาสตร์ไม่พอทำให้เด็กเราไม่มีความรักในชาติอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ก็เลยเป็นจำเลยของสังคมเพราะฉะนั้นอาจารย์ธงชัยก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการเรียนการสอนประวัติศาสตร์มันสามารถทำให้สนุกมันสามารถสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะทำความเข้าใจอยากที่จะวิเคราะห์แง่มุมประเด็นต่างๆนะครับที่มันมาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์มันมาจากการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือมันมาจากหลักฐานที่มันโต้แย้งขัดแย้งกันเองซึ่งอันนี้แหละเป็นหลักการสำคัญในการเรียนรู้ที่มันจะช่วยพัฒนาให้คนรุ่นใหม่เนี่ยครับเยาวชนของชาติเนี่ยสามารถที่จะมีวิจารณญาณในการตัดสินใจในการที่จะเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่อาจารย์บอกกับพวกเราได้ซ้ำไปนะครับตอนที่อาจารย์มาพบกับพวกเราก็คือว่าพวกเราต้องให้เด็กของเราเนี่ยเรียนประวัติศาสตร์ทั้งประวัติศาสตร์ที่เป็นกระแสหลักและประวัติศาสตร์ของประชาชนประวัติศาสตร์ของชาวบ้านและประวัติศาสตร์ในสำนักคิดอื่นๆเพราะว่านี่เป็นสิ่งสำคัญถึงแม้ว่าเราจะไม่เชื่อในประวัติศาสตร์สำนักไหนก็แล้วแต่แต่เราไม่ควรจะยัดเยียดให้เด็กเขาเรียนประวัติศาสตร์ชุดเดียวเพราะเท่ากับเรากำลังบอกเขาว่าคุณต้องเชื่อแบบไหนแต่ถ้าเราต้องการสร้างคนรุ่นใหม่นะครับเป็นผู้นำแห่งอนาคตเนี่ยนะครับเป็นคนที่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องสอนให้เขาสามารถที่จะวิเคราะห์แง่มุมนะครับ
อืม
จากหลักฐานจากองค์ความรู้จากวิธีคิดหลากหลายรูปแบบแล้วช่วยตั้งคำถามให้เขาได้ตัดสินใจได้ทำความเข้าใจได้หัดคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเขาเองครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่นะครับการเรียนประวัติศาสตร์มันคือการตั้งคำถามกับเราเนี่ยว่าใครเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์แล้ววัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของการเขียนเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับเด็กเนี่ยสนุกนะกับการที่เราพยายามจะเข้าใจพยายามจะวิเคราะห์นะครับบริบทนะครับที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้ประวัติศาสตร์ชุดหนึ่งมันถูกเขียนขึ้นมาอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่สนุกมากแต่ที่ผ่านมาเนี่ยในระบบส่วนใหญ่ในวิชาประวัติศาสตร์มันถูกฆ่าตายในห้องเรียนเพราะว่าเราบังคับให้เด็กท่องจำตัวเลขท่องจำชื่อซึ่งยุคสมัยนี้แค่คุณ
อืม อืม
Google เข้าไปคุณก็พบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ยังสอนให้เด็กพยายามจะท่องจำสิ่งเหล่านี้อยู่ครับ
ครับ